ชุดกางเกง
ไม่ได้โลเลยครับ
เออ
สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ อาการที่กล้ามเนื้อเกร็งและหดตัวที่มีอาการเท้าตกมีแขนงอนะครับ วิธีการนวดนะครับ ให้นวดตัดลงมาข้างล่างนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ จะให้ขยายหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงนะฮะวิธีการกดนะครับ นับ1 ถึง 10ไปในใจนะครับ แล้วก็ถอนมือออกช้าๆนะครับ เกี่ยวกับเส้นเลือดดำเลือดแดงอุดตันนะครับ แล้วก็เป็นเส้นฝอยโลหิตนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับ ระวังความดันแทรกซ้อนเข้ามาด้วยนะครับ วิธีการกดนะครับ ให้กดช้าๆค่อยบีบเข้าไปถึงกล้ามเนื้อลายสังเกตดูหน้าผู้ถูกนวดนะครับ คำแนะนำนะครับ อย่าไปให้เขาหกล้มครั้งที่สองนะครับ อย่าให้หกล้มด้วยเด็ดขาดนะครับ จะอันตรายต่อสุขภาพนะครับ เสร็จแล้วเราก็พับขาขึ้นมาเป็นเลข4ลักษณะนี้นะฮะ เอาจุด ตำแหน่งนี้นะครับมดลูกนะครับ ให้นวดตัดให้มาตรงหัวนิ้วโป้นะครับโน้มตัวให้สุดนับ1 ถึง 10สังเกตหน้าผู้ถูกนวดทุกครั้งนะครับ ขอให้โอกาสหมอนวดผู้ชายอย่างผมด้วยนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับ ไม่มีการลวนลามผู้ถูกนวดนะครับ ด้วยเอาความจริงนะครับ ที่ได้อบรมวิชาชีพ 800 ชั่วโมงมาจะถือจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็ขอ พี่น้องที่สตรีนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวผมนะครับ ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ พี่น้องข้าราชการครูก็ดี พี่น้องข้าราชการตำรวจหญิงก็ดีนะครับ สามารถมาใช้บริการได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ ขอสวัสดีครับ
ครับผมเป็น